นโยบายรัฐบาลเนี่ยที่สำคัญอีกนโยบายหนึ่งนะ
อือฮึ
ที่ให้ความสนใจก็คือการแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาใช่ไหมลอตเตอรี่เนี่ยราคาใบละเท่าไหร่100 บาทเป็นขั้นต่ำ
จาก อะฮะถูกถูก
แต่ถ้าเป็นชุดเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเท่าไหร่บางทีซัดเข้าไปโอ้โห
อืม
แพงมากเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนั้นก็ว่ากันไม่ได้เพราะว่า
แล้ว อือฮึ
ท่านไปสมยอมซื้อกันเองแต่รัฐบาลก็จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้เด็ดขาดเนี่ยมันก็ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาจับใช่ไหม
อา ใช่ค่ะ
เนี่ยต่อไปเนี่ยเขาบอกว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยจะสบายมากยิ่งขึ้นในการซื้อลอตเตอรี่ได้ในราคาที่ถูกแล้วก็เลือกเลขได้ด้วยนะ
อือฮึ
เลือกเลขได้เยอะกว่าเก่าปกติเขามาขายเป็นแผงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะเห็นอยู่แค่แผงนั่นแหละแต่ถ้าตอนนี้เนี่ยถ้าอะไรที่ยังอยู่ในระบบเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเลขไหนแบบไหนอย่างไร
ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเพิ่ม จำหน่ายสลากผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังปีนี้อีก30ล้านใบ
อืมค่ะ
นะฮะ 30ล้านใบเลยนะครับโดยสำนักงานสลากตั้งเป้าจำหน่ายสลากผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ย30ล้านใบพร้อมเปิดให้ตัวแทนรายย่อยเนี่ย สมัครใจขายสลากผ่านแอปเป๋าตังด้วย
อือฮึ
แล้วก็จะเร่งตรวจสอบสลากที่พบว่าจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มอื่นของเอกชนเนี่ย ตรวจสอบก่อนนะถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะยกเลิกสัญญาและตัดสิทธิการลงทะเบียน
ค่ะ
ซื้อต่อไปเลย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็มีทีมงานของเขานะฮะ
ค่ะ
ร่วมกันแถลงข่าวก่อนหน้านี้มาแล้วนะฮะ
อือฮึ
ถึงความคืบหน้าของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาในเรื่องราคา เรื่องนี้เนี่ยนะฮะประธานกรรมการบอกว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งแล้วก็คุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานปปง.กรมสรรพากรเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจ นะฮะลอตเตอรี่ออนไลน์ของกองสลากพลัสนะที่เป็นข่าวกันโอ้ครึกโครม
ที่เป็นข่าวกันอยู่เนี่ยนะคะอือฮึ
นะฮะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานพิสูจน์ทราบ การกระทำความผิดและก็พบสลากงวดวันที่ 17 มกราคม 2566 11 ล้านใบ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสลากที่ยัง ไม่ถึงกำหนดออกรางวัล โดยไปรวบรวมจากตัวแทนจำหน่ายผู้ซื้อผู้จอง
อือฮึ
แล้วก็นำมาเสนอขายผ่านแพลตฟอร์มดังกล่าวในราคา 80 บาทนั้นเนี่ยขณะนี้สำนักงานสลากกำลังตรวจสอบ
ค่ะ
นะฮะสลากดังกล่าวซึ่งจะเห็นผลในงวดต่อไปแน่นอน
ค่ะ
พร้อมทั้งก็ได้กำชับให้สำนักงานสลากเนี่ยให้ดำเนินการร้องทุกข์นะร้องทุกข์ในเรื่องนี้
ค่ะ
แพลตฟอร์ม
ที่ขายสลากเกินราคา โดยที่ผ่านมาก็ได้มีการเร่งแก้ปัญหา สลากเกินราคาอย่างต่อเนื่องนะคะ ถึงได้มีการจำหน่ายสลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังใช่ไหมคะก็งดตั้งแต่
ครับ
16 มิถุนายนปีที่แล้วปี 65 จนถึงปัจจุบันนะคะ
ใช่
ในงวด 1 กุมภาพันธ์ปี 66 เนี่ยเป็นงวดที่ 16 ซึ่งมีสลากดิจิทัลอยู่ประมาณ 17 ล้านฉบับ สลากทุกใบเนี่ยเป็นตัวแทนรายย่อยมากกว่า
ครับ
30,000 ราย และทุกใบราคา 80 บาทนะคะ
อืม